สวัสดี พี่น้องชาวไทยรักชาติด้วยกันทุกท่านครับ ก็เหมือนกันทุกท่านครับ ผมไม่ใช่นักพูดนักเคลื่อนไหวนักอะไรแต่เป็นนัก ที่คิดในสิ่งที่น่าจะควรคิดที่แตกต่างไม่เห็นด้วยกับ อะไรบางอย่างที่ เราเหมือนถูกกระทำย่ำยี มันมีคำโบราณหนึ่งซึ่งผมอาจจะขออนุญาตยกมากล่าวว่าถ้าเราเสียทรัพย์สินเนี่ย เราเสียเงินมากกว่า ข้อหนึ่งนะข้อสองถ้าเราเสียเพื่อน เราเสียมากกว่าอีกซะอีก ข้อสามคือถ้าเราเสียความมุ่งมั่น เราจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ผมที่ติดตามไม่ว่าการเมืองก็ดี อาจารย์พุทธิพงศ์ก็ดี ท่านมีความเพียรมาก ผมเชื่อแน่ว่าพวกเราที่มาฟัง มีมากกว่าหนึ่งครั้ง มามากแล้ว โดยเฉพาะเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์วุฒิพงศ์ก็ดีอาจารย์ ปิติชาพูดมีเนื้อหานัยยะตรรกะในนั้นหมดถ้าพูดถึงความชั่วแล้ว ผมคิดว่าทั้งปีคงพูดไม่หมดนะครับสำหรับนักการเมืองเมืองไทยครับ เมื่อสักครู่ผมลืมเอายาล้างหูมาที่ได้ยินคำว่าสอสอครับ มันแสลงหูมากผมไม่อยากได้ยินคำนี้ ฉะนั้นในการ เสวนาวันนี้ผมขอพูด คร่าวๆในการที่ความมุ่งมั่นผมอยากให้พวกเราทุกคน นำความมุ่งมั่น ของเราทุกคนนี้นะไปขยาย ต่อเพื่อนฝูง และอีกหลายๆท่าน เมื่อสักครู่เราฟังแล้ว สองท่าน คือการรบมันก็ต้องมีทั้ง บุญทั้งบู ผมยังคิดว่าเรื่องบูมันควรจะถึงออกมาได้แล้ว ที่อาจารย์วุฒิพงศ์บอกโค้งสุดท้ายใช่ ในแค่ช่วงสั้นนี้แต่ผมเชื่อแน่ว่าบนถนนทุกเส้นทางไม่ใช่มีโค้งเดียวหรอกครับ มีอีกหลายโค้งแต่เมื่อเราหลุดโค้งนี้สำหรับปีนี้แล้วทุกคนคงคงขับรถเป็น เมื่อเลยหลุดโค้งเลยโค้งไปแล้ว เราควรจะทำอย่างไรครับ กระทืบคันเร่งถูกไหมครับ ต้องเร่งส่งไปเลย เร่งส่งไปเลยเรารอไม่ได้อีกแล้วเมื่อไปโค้งซ้ายโค้งขวากี่โค้งกันมันจะมึนงงมากผมคิดว่าเมื่อเลยโค้งนี้เราควรจะเร่งส่ง อย่างที่อาจารย์พุทธิพงศ์ว่าน่าจะเป็นตั้งแต่เดือนธันวาคือเดือนนี้ไป ผมเชื่อแน่ว่า บางครั้งทางพระบอกสิ่งมหัศจรรย์ไม่มีในโลกหรือ บนบานศาลกล่าวในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่จริงๆสิ่งมหัศจรรย์หรือว่า อะไรเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากพวกเรากันเอง มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อยู่แล้ว ที่เราจะดึงคนและชวนคนมาจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นหกเป็นแปดแล้วผมเชื่อแน่ว่าพวกเราทุกคน คนดีย่อมอยู่กับคนดีดึงคนรอบข้างที่ดีเห็นด้วยกับเรา นี่ทำเพื่อลูกหลานประเทศชาติ ลูกหลานจะได้มีแผ่นดินอยู่ ซึ่งอาจารย์ทุกท่านได้พูดมาแล้วเราไม่เหลืออะไรแล้วนะ ดูอย่างวันที่ยี่สิบสี่เขากระทำกับประชาชนอย่างไร ลองดูที่ว่ามือต่อมือเท้าต่อเท้าเนี่ยเราไม่ได้กลัวใครนะแต่คุณทำอย่างนี้คุณทั้งมีกฎหมายมีเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง แต่เราจะขอล้างบ้านล้างเมืองด้วยน้ำดี ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนเป็นน้ำดีโดยเราจะไม่เอาแป๊บเอาสบู่น้ำยาล้างจานหรือไขขยะไขมันมาเราจะใช้น้ำดีน้ำขันแรกไม่เอี่ยมขันขันสองมีขันสามมีผมเชื่อแน่ความเพียรความมุ่งมั่นของพวกเรา จะเป็นพลังมหาศาล ที่จะล้างบ้านล้างเมือง อย่างที่เมื่อสักครู่ท่านวิทยากรได้พูดมาแล้วว่าสี่สิบปีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่ง มันน่าจะเป็นผนวก จังหวะพอดีสำหรับปีสองห้าห้าห้าหรือห้าหกที่ต่อเนื่อง น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีผมเชื่อแน่ว่า เมืองสยามไม่สิ้นคนดีแต่ถ้าเรานอนอยู่กับบ้านฟังข่าวดูอย่างเดียวผมคิดว่าอะไรจะไม่เกิดขึ้นเลย คิดก็แล้วพูดก็แล้ว ก็ไม่สำเร็จทำเท่านั้นเถอะครับ จะสำเร็จฉะนั้นในการที่จะออกมา ร่วมด้วยช่วยกันบนท้องถนนผมเพื่อเป็นอีกเวทีหนึ่ง ที่เราจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมือง ประเทศไทยได้ เหมือนอย่างที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้จะมีภาพโปสเตอร์ต่างๆนั่นคือภาพอดีต แต่เราอดีตนั้นจะเป็นครูเราเรามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อย่างที่อาจารย์ก็พูดมาว่าเราไม่ใช่ว่า ล้างไล่รัฐบาลเพื่อให้อีกคนชั่วอีกคนหนึ่งเข้ามาเหมือนโจรเปลี่ยนซ่อง คงไม่ใช่ หลายๆอย่างที่เมื่อสักครู่ผมพูดแล้วว่าถ้าพูดถึงความ ความไม่ดีของนักการเมืองเนี่ยผมว่ามันพูดไม่หมดหรอก วันนี้ มีมากเหลือเกินโดยเพราะอีกไม่กี่ปีเราเปิดอาเซียนเอเชียเสรีแล้วเนี่ยผมมีเพื่อนที่เป็นนักข่าวแต่ไม่เอ่ยชื่อทั้งบริษัทหรืออะไรจะไม่เอ่ยชื่อเขาเขาพูดได้ว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ประเทศไทย เจ๊งครับ เจ๊งทันที เราจะอยู่เฉยๆกันเหรอครับ เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่ามีสภาประชาชน ผมก็เห็นด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ เราจะเอาทรัพยากร แล้วก็ทรัพย์สมบัติของประเทศคืนมาเนี่ยเราควรจะล้างคนชั่วออกไปก่อน ในการล้างครั้งนี้ผมแค่คิดว่าเรา ไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่ต้องใช้อาวุธเราใช้มือเปล่า ผมเชื่อแน่ว่าน้ำนั่นแหละ ร่างกายเราเปียกสกปรกเราก็ใช้น้ำเปล่าไม่จำเป็นต้องใช้ สบู่หรือเครื่องใช้อะไรผมคิดว่า สะอาดครับ ขอให้ออกมากันเยอะๆครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ เอาคำนี้ขอนะครับเอาความมุ่งมั่น ที่จะเอาประเทศไทยกลับคืนมาให้คงเส้นคงวาครับลูกหลานเราเขาจะได้ เห็นประเทศไทยยังอยู่ในแผนที่อยู่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเฮียจุงมากนะครับ <coughs> สั้นๆนะครับแต่กระชับและได้ประเด็น นะฮะก็คงจะทราบแล้ว <coughs> วันนี้ที่ผมค่อนข้างจะชอบมากก็คือวันนี้เราก็ บุญมาพอสมควรแล้ว อันนี้อาจจะต้องถึงโค้งหน้าเนี่ยพอพ้นโค้งนี้แล้วก็คงจะต้องบอกว่า ต้องกระทืบคันเร่งกันแล้วนะครับแล้วก็คงจะต้องออกมาใช้บทบู๊กันบ้างแล้ว ก็ ก็สนับสนุนนะครับแล้วก็เราต้องที่เราจะได้ออกมาร่วมกันเพื่อที่จะทวงประเทศไทยของเราคืนมาและอีกประเด็นซึ่งผมค่อนข้างจะ ประทับใจอย่างมากก็คือว่า ถ้าเราจะล้างไอ้น้ำเสียเนี่ยท้ายสุดเราอาจจะต้องใช้น้ำดีจำนวนมาก ขอพวกเราเป็นน้ำดีกันคนละหยดสองหยดนะครับรวมกันแล้วให้มันกลายมาเป็นมหาสมุทรของน้ำดีนะครับเพื่อที่จะได้ชำระล้างไอ้ความเน่าหนอนฟอนเฟะแล้วก็ความชั่วร้ายของ ระบบ ระบบการเมืองของเราในวันนี้นะครับก็ ขออนุญาต ไปถึง ผู้ให้ความเห็นนะครับคนผู้วิจารณ์อีกอีกท่านหนึ่งนะครับ คือหมอเจนนะครับอันนี้ก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวให้ให้ท่านอธิบาย ท่านเองดีกว่านะครับท่านอุตส่าห์มาวันนี้ก็ขออภัยด้วยที่ที่มาเลทนิดหน่อยเพราะว่าท่านติดภารกิจนะครับอยู่นี่อยู่ถึงนครนายกรีบขับรถมาถึงนี่นะครับก็ต้องขอบพระคุณ หมอเจนเป็นอย่างมากช่วยช่วยปรบมือให้กำลังใจหมอเจนหน่อยครับที่อุตส่าห์มา ครับขอเรียนเชิญหมอเจนครับ